ครับ หน่อไม้เยอะมากเลย แล้วเราก็จะเลือกเอานะครับ ไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้ ประมาณนี้ก็กินได้นะครับ หวานๆ เลยนะครับ ช่วงนี้ ตัดง่ายมากเลยนะครับ หน่อไม้ โห นี่ครับ ใหญ่มาก แล้วข้างในด้วยครับ สวยมากเลยอะ นี่ครับ สูง อันนี้สูงแล้วนะครับ แล้วเราก็ดูตรงใกล้ๆ เราไม่ต้องเอาไกลครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็หวานแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกนะครับ โอเคครับ ภารกิจเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ